เบาๆสบายๆ อย่าเกาะที่กาย อย่าเกาะที่พุทโธ อย่าเกาะที่ลมหายใจ แค่รู้แค่ดูแค่มอง เฉยๆ เบาๆสบายอยู่อย่างนี้ นี่แหละ มันจะขึ้นวิปัสสนาได้ง่าย ใจเบาๆตรงนี้แหละ มันอัศจรรย์ใจมาก แล้วก็ให้สังเกต ว่าใครมารู้เราอัตโนมัติ ใครที่เห็นเราอัตโนมัติ นะ be aware ก็คือสักแต่ว่ารู้ สักแต่ว่าดู สักแต่ว่ามอง โดยที่ไม่มีเรามอง มันเป็นรู้อัตโนมัติ มันเป็นการมองอัตโนมัติ ตรงนี้แหละขึ้นวิปัสสนาได้ง่ายมาก ในขณะเดียวกัน ใจเราที่แท้จริงนะผู้รู้อัตโนมัตินะหรือสติอัตโนมัติที่ว่าเบื้องต้นนะ มันจะเบา เบาเบา ไปตรงเบาๆนี่แหละมันทำให้ ประตูใจเปิดนะ เอาประตูใจเปิดไว้ ปิดแค่ห้าประตู นะสูตรจับเหี้ย เณรน้อยอรหันต์สอนพระไปลานเปล่า จะปฏิบัติยังไงน้องเณร สำรวมไว้ห้าประตู สำรวมตาหู จมูกลิ้นกาย นะห้าประตู เปิดไว้ประตูเดียวคือประตูใจ ใจคือรู้ที่นิ่งๆว่างๆที่ไม่มีอะไรนั่นแหละ ให้มองดูตรงนิ่งๆว่างๆตรงเนี้ยในทางลัด จะสามารถจับเหี้ยได้ ในจอมปลวก คือร่างกายเนี่ย มีหกรู รูตา หูจมูกลิ้นกายนี่ห้ารูปิดไว้ รูที่หกคือรูใจประตูใจ เปิดไว้เบาๆนะเปิดไว้ แค่สังเกตนะ วิธีจับก็แค่สังเกต สังเกตเบาๆ สบายๆ ตรงนี้แหละ สักหน่อยความคิดมันจะหลงไปคิด ความคิดมันจะหลุดออกไป คือเหี้ยมันจะออกไป มันจะออกจากรูเนี่ย เราก็จับมันได้ สติปัญญาเห็นปั๊บดับพับลงไปเนี่ย นี่คือจับเหี้ย ตัวสติตัวปัญญา ตัวอัตโนมัติ ตัวรู้อัตโนมัติเนี่ย เห็นความคิดกระดุกกระดิกวับออกไปคิดปั๊บดับพับ โอ้ เนี่ยเนี่ย พอไปเห็นความว่าง ไปเห็นรู้ที่ไม่มีเราชั่วขณะ หนึ่ง สอง สาม วินะ ว่าง เวิ้งว้าง ว่างเปล่า นั่นแหละ เข้าถึงตัวรู้ที่แท้จริงชั่วขณะ ขณะนี้ก็เป็นบุญมหาศาล เป็นมรรคเป็นผลในตัว เห็นเกิดดับ เกิดดับ เกิดดับบ่อยๆเนี่ยนะ มันจะหายสงสัยในคำสอนพระพุทธเจ้า เบาๆอยู่อย่างนี้แหละ อัศจรรย์ใจแท้ๆ พ้นทุกข์ได้จริงๆเนี่ย มันอัศจรรย์ใจตรงที่พ้นทุกข์ได้เนี่ย เห็นโยมร้องห่มร้องไห้ ไม่เป็นอันกินอันนอน ต้องพลัดพราก ก็เลยแก้ใจให้นะ เราต้องอยู่ให้ได้ ขนาดเราทุกข์สุดๆ รู้นั่นก็มองดูเราเฉยอยู่ข้างหลัง นี่แหละ ตัวรู้ตัวเนี้ย ตัวรู้ตัวดูตัวมอง ผู้รู้ผู้ดูผู้มอง อันนี้แหละรู้อัตโนมัติ แต่เราไม่รู้ไม่มีครูบาอาจารย์ชี้ก็ ก็คิดไม่ออก นะ ถ้าใครพระอาจารย์เลยชี้เข้าไปเห็นว่าสมัย นะ อาจารย์ถามพระอาจารย์ ครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งที่สวีเดน พระอาจารย์สมัยเป็นฆราวาส พระอาจารย์เคยเมาเหล้าไหม ท่านก็หัวเราะ เออ ก็ธรรมดา เคยเมาหนักไหม เมาหนักมากเลย ท่านเลยเล่าให้ฟัง ในขนาด ท่านถึงจบคิดได้นะ ตรงจุดนี้ถ้าไม่มีครูบาอาจารย์ชี้ก็ไม่รู้เรื่องนะตรงนี้ คือถามท่านพระอาจารย์ ตอนที่พระอาจารย์เมาแบบหัวลอยน้ำเนี่ย อาจารย์ พอจะระลึกย้อนหลังไปไปเห็นได้ไหมว่า มันมีรู้อันหนึ่งมารู้เรา ท่านตบเข่าชาดชาดเลย เอ้ยมันใช่เลย เราว่าเราไม่เมานะเออ นี่แหละรู้อัตโนมัติตัวเนี้ย ที่มันไม่ได้คิดนะไอ้ตัวคิดมันอยู่ข้างหน้านะตัวเมามันอยู่ข้างหน้านะ ตัวเราที่มันเมามันอยู่ข้างหน้า ไอ้ตัวที่ไม่ไม่เมาน่ะตัวที่มันรู้ซื่อๆน่ะตามรู้เราน่ะมันไม่เมา มันเป็นสติอยู่อ๋อเนี่ย ตัวนั้นมัน นั่นแหละ อย่าไปตำหนิ ใครนะว่าคนนั้นเมาคนนี้เมานะ นะ แต่ในขณะที่เมานะผู้ที่เมานะเขามีสติอยู่นั่นนะนะ นั่นแหละมีรู้ประจำอยู่ คนบ้าก็เหมือนกันคนเมาก็เหมือนกันทำไมพระพุทธเจ้า สอนคนเมาให้บรรลุธรรมได้ก็เพราะอย่างนี้แหละ ท่านสอน ทะลุถึงรู้ที่แท้จริง รู้ใน นะ รู้ในรู้มันมีรู้อันหนึ่งเป็นรู้นอก รู้คิดนึกปรุงแต่ง รู้อันรู้หนึ่ง รู้อันที่สองนะมองดูใช้อยู่นะเนี่ย ตัวรู้ตัวที่สองตัวนี้แหละ มองเห็นเราอยู่ตลอด เป็นรู้ตัวเนี้ยตัวที่สองเนี่ยรู้ในเนี่ย ถึงว่าแต่ทำไมพระพุทธเจ้า สอน จิตเตจิตตานุปัสสีวิหารติมีปกติเห็นจิตในจิตอ๋อ มันมีจิตนอกจิตใน อ๋อถึงบางอ้อแล้วล่ะ จิตนอกมันคิดนึกปรุงแต่งมันรู้เพราะคิด ส่วนจิตในไม่ได้คิดเลยมันเห็นรู้มันเห็น มันเห็นจิตนอกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกอยู่นะอ๋อเบื้องต้นเป็นสติ มีปกติเห็นจิตในจิตตัวสตินะ ตัวเรา ตัวเราที่แท้จริงคือตัวสตินั่นแหละเบื้องต้นเป็นเรา ไปไปมามา ทั้งรู้นอกทั้งรู้ในมันก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ก็ดับพับลงไป นะ ปล่อย ปล่อยได้ทั้งสองรู้นะ รู้ที่หนึ่งรู้นอกนะมันคิดนึกปรุงแต่ง รู้ที่สองรู้ในนะ เป็นตัวรู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นแหละ วางตัวเอง มันปล่อยตัวเองเห็นโทษตัวเอง ปล่อยทั้งสองล่างทั้งสองทั้งสองรู้ในแบบมีปกติเห็นจิตในจิตเนี่ย อ๋อจิตนอกจิตในรู้นอกรู้ใน รู้ข้างในมันอยู่เบื้องหลังนะ รู้ข้างนอก มันคิดเอา คิดนึกปรุงแต่งสารพัด จำได้หมายรู้ ทั้งสุขทั้งทุกข์ ทั้งเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะ รู้นอกมันเป็นขันธ์ห้า รู้ในมันเป็นธาตุรู้นะ มีอยู่กับเราอยู่แล้วนะ มีสองอย่าง ปฏิบัติไปปฏิบัติไป บทสุดท้าย โอ้ มันก็มีแต่ธรรมชาติ ไอ้ความเป็นเราตอนนั้นมันหายไป เออ มันอัศจรรย์ใจนะ ไอ้ตัวเราไม่มีเนี่ย ตอนนั้นมันอัศจรรย์ใจ มีแต่ความรู้สึก ว่าเราตอนนั้นมันก็หายไป มันดับไปเลย ในเมื่อมันไม่มีตัวไปกระดุกกระดิก มันมีแต่รู้ที่เต็มจักรวาลที่ไม่ไปไม่มา ไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปไหน สักแต่ว่ารู้ที่เต็มจักรวาลอย่างนี้ ตัวนี้แหละนะ ตัวหมดปัญหา ตัวพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัย พ้นอยู่ตลอดเวลาเลย ตรงนี้แหละสำคัญ